ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับผมแจ็คแจ็คกี้ช็อปนะครับ แล้วก็ อ่ะ วันนี้อ่าคลิปนี้ก็จะมา สอนวิธีการฟาร์มเนื้อแบบง่ายๆโดยไม่ต้องเปลืองแรงเราเองนะครับ วิธีการฟาร์มเนื้อหาเนื้อหรือว่าหาหนังสัตว์นะครับจากเกม ARK Survivor อ่ะยิ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ Official นะครับ ยิ่งหายากเลยครับเนื้อเกิดมาใหม่มีแต่มือเปล่าจะหายังไงนะครับ วิธีหาง่ายๆนะครับก่อนอื่นเราก็หาสัตว์กินเนื้อกับสัตว์กินพืชนะครับ สัตว์กินพืชก็ต้องเป็นตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ อันดับแรกนะครับ สัตว์กินเนื้อก็อย่างเช่นเนี่ยครับไอ้เข้เนี่ยครับชาโคนะครับ ก็ให้มันไล่เราครับ ให้มันไล่เรามาหา สัตว์ใหญ่ๆ อย่างเช่นพาราพาราเซอร์นะครับ อย่างเงี้ยอ่า แล้วเราก็มาอยู่ใต้ท้องใต้ท้องของพาราเซอร์ <laughs> เพื่อที่จะให้มันกัดโดนพาราเซอร์ครับ งับ อ่า มันจะกัดเราแต่มันไปกัดโดนพาราเซอร์ครับ โอเคครับ แล้วตอนนี้มันก็สู้กันครับ อ่า พาราเซอร์นี่เป็นสัตว์ที่ถือว่าถึกครับ สุดยอดมาก หนังเหนียว สู้กับ ผมเคยเอาพาราเซอร์เวลหกสิบสู้กับไอ ไอเคนะเวลแปดสิบพาราเซอร์ก็ชนะนะครับ ก็ พอชาโคตายครับ แล้วก็ไป ทุบเอาเนื้อเอาหนังมันได้ครับ เอาของในตัวมันนะครับ ง่ายๆครับ เราไม่ต้องเปลืองแรงนะครับผม จะใช้เป็นสัตว์อย่างอื่นก็ได้นะครับ ก็เอาไปลองใช้กันดูนะครับ วิธีนี้ สำหรับวันนี้ก็ อ่ะ เดี๋ยวผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาเนื้อมาให้ดูก่อน โอเค ตายแล้ว <laughs> อ่า แล้วก็ไปเอาเนื้อครับผม อ่า ดูของในตัวมันก่อน เทคให้หมด เพื่อนจากอินโดนีเซียครับ ตอบมา What there Wet there Wet there โอเค มาได้เนื้อฟรีๆ หนังฟรีๆ <laughs> แบบเยอะๆเลย แบบเอาแบบเลอะๆเลย เป็นไงล่ะครับวิธีนี้ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิป ลงแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมติดตามรับชมนะครับ รับชม subscribe ด้วย คอมเมนต์มาด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ